สวัสดีครับผม Meingkeing จะพาไปตั้งค่าบัญชี Google และลบโปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน ที่ผูกกับบัญชีไม่ได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ความปลอดภัยของ Gmail ครับ ว่าแล้วก็ดำเนินการเลยครับพี่น้องเข้า Google ครับ Google Chrome จิ้มเข้าไปครับผม จิ้มเข้า Google Chrome เลยครับ เห็นรูปน้อยๆเล็กๆครับผมอยู่ข้างบนลูกศรครับ จิ้มเข้าไป แล้วก็กดจัดการบัญชี Google ครับรอโหลดครับหน้าแรกครับผมไม่ต้องสนใจครับ นับไปเลยอันที่4ครับผม ความปลอดภัย กดเข้าไปความปลอดภัยปุ๊บครับผมเลื่อนหาอุปกรณ์ครับผม เลื่อนลงข้างล่าง ก็จะเห็นอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อหรือเราเชื่อมต่อครับผม ก็จะมีของผมก็ประมาณ 3 เครื่องกับคอมครับ Windows Gmail ที่เราเชื่อมต่อ หาอุปกรณ์ที่สูญหายครับ ก็จะมี Samsung J7 ครับที่ผมเชื่อมไว้ตั้งนานแล้ว กดครับออกจากระบบครับผม ออกจากระบบปุ๊บก็กดอีกครับ มันก็จะออกจากระบบ อุปกรณ์ J7 ที่ผมเชื่อมไว้ก็จะหายไปครับ แล้วเราก็เลื่อนเบิงเลื่อนดู A3 ผมก็เชื่อมครับ ผมเชื่อมไว้หลายเครื่องอยู่ เครื่องที่ผมถ่ายคลิปก็เป็น A 2020 กดดู A3 ทำให้ส่งเสียงค้นหาครับ ทำได้หลายแบบ ตรวจหากิจกรรม ล็อกโทรศัพท์ครับ Gmail ที่เราสั่งการ ลองโทรเข้าโทรศัพท์เครื่องนั้นครับผม ออกจากระบบโทรศัพท์ครับผม ติดตามหรือว่าค้นหาครับผม ติดต่อผู้ให้บริการครับ ความปลอดภัย Gmail ของเราพิจารณาครับ นิดหน่อยครับผม ก็จะมีแอปพลิเคชันที่ไม่ได้ใช้หรือว่าบ่ได้ใช้ครับผม ของผมก็จะมี 2 แอป ของผมที่ผูกไว้กับบัญชี Gmail หรือว่า Google จัดการสิทธิ์เข้าถึงบุคคลที่ 3 ครับ กดเข้าไปครับผม จิ้มค้างไว้ครับ หรือกดค้างนำสิทธิ์เข้าถึงออกครับผม แอปพลิเคชันตัวนั้นก็จะออกตกลงครับ เป็นการเสร็จสิ้นนำออก กดเหมือนเดิมครับ ค้างไว้อีกอันนึงครับผม ของผมเอาออกหมดเลย จัดการบัญชี นานๆเขามาดูมาเบิ้งครับผม รักษาบัญชีครับผม เพราะในการเฮ็ด YouTube หรือว่ายิ่งคนรู้จักหลายหรือคนรู้จักหลาย มันก็ยังเป็นสุ่มเสี่ยงอันตรายครับ